โอเคครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ The Wolf นะครับวันนี้นะครับพี่ก็จะมาแจกสัตว์เลี้ยง map Grow a Garden อีกเช่นเคยนะครับแล้วก็จะมาแจกโค้ดภายในวันนี้เลยนะครับคุณดูภายในคลิปนี้นะครับอืมใครที่อยากได้สัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับก็เป็นตัวใหม่นะครับที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับใครอยากได้ก็ทำตามกติกาที่พี่ทิ้งไว้ใต้คลิปเลยนะครับตัวนี้เลยนะใครทำเร็วสุดแล้วก็แคปหลักฐานมาแล้วก็ทัก ไอ จี พี่มาเลยนะแล้วก็ส่งให้พี่เลยแล้วก็ได้เป็นที่เรียบร้อยละอืมใครเร็วใครได้นะครับคนดูพี่เออเราเฉพาะคนแรกเท่านั้นนะครับคนที่เร็วที่สุดเออถึงนั้นถึงแต่แต่คนดูก็ต้องทำตามกติกานะไม่ใช่แบบทักมามั่วๆมันแบบไม่ได้ทำตามกติกานี่พี่ไม่ให้นะต้องทำตามกติกานะพี่จะให้นะครับเออเอาว่าใครอยากแบบจะสุ่มตามพี่นะครับพี่สุ่มจากเว็บ DDEED Shop นะครับเดี๋ยวพี่จะสอนวิธีการสุ่มในเว็บ DDEED Shop นะครับแล้วก็จะมาแจกโค้ดเงินในเว็บ DDEED Shop นะครับเป็นเงินฟรีนะครับของเว็บเขานะครับก็คล้ายแบบว่าแจกเงินฟรีให้แบบมาซื้อของนู่นนี่นั่นแบบตามใจคนดูอะเออเป็นเงินฟรีนะครับใครจะไม่อยากได้ล่ะใช่ไหมถ้าใครแบบอยากรู้วิธีการแบบสุ่มเงินฟรีนะครับเดี๋ยวพี่จะสอนภายในคลิปนี้เลยนะครับไม่ต้องจ่ายตังค์สักบาทนะครับคุณดูแค่แบบคนดูใส่โค้ดแล้วก็ได้เงินละเออเดี๋ยวพี่จะสอนนะครับเดี๋ยวพี่ตัดไปตอนที่พี่อยู่หน้าเว็บเลยดีกว่าเดี๋ยวพี่จะสอนนะครับว่าวิธีการรับเงินฟรีทำยังไงครับเดี๋ยวพี่ตัดไปเลยตอนนี้เราก็มาอยู่กับหน้าเว็บ DDEED Shop อีกเช่นเคยนะครับเหมือนเดิมเลยเออใครที่แบบเอออยากรู้วิธีการเข้าเว็บนี้นะครับก็พิมพ์ชื่อนี้เข้าไปได้เลยครับ DDEED Shop นะครับใน Google นะครับแล้วก็จะเป็นลิงก์แรกเลยนะครับก็กดเข้าไปเลยนะครับเว็บนี้นะครับก็เป็นเว็บแบบเกี่ยวกับแบบรหัส Roblox นะครับ map Roblox แบบหลายๆ map เลยนะครับคุณดูคุณดูสามารถมาเลือกซื้อได้เลยนะเออแล้วก็จะมีเป็นกด game pass นะครับนี่นะกด game pass เติม Robux นะครับทำไมพี่ถึงมาสุ่มเว็บนี้นะครับเพราะว่าเว็บนี้นะครับเขามีทะเบียนการค้านะครับเป็นทะเบียนการค้าของประเทศไทยนะครับเป็นทะเบียนการค้า ดี บี ดี นะครับเป็นทะเบียนการค้าของกฎหมายประเทศไทยนะครับเอาง่ายนะครับคือถ้าเว็บไหนนะครับเขามีทะเบียนการค้านี้นะครับคือไม่เกรียนไม่โกงแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอืมถ้าเกรียนนะครับมาเตะหน้าพี่ได้เลยเออกูแบบ <laughs> แบบเนี่ยแบบยื่นหน้าให้เองเตะเลยเว้ยเออแล้วอันนี้ก็คือแฟนเพจนะเวลาแบบมีปัญหาอะไรก็สามารถติดต่อสอบถามแอดมินเข้าไปได้เลยนะครับมาเดี๋ยวไม่ให้การเสียเวลานะครับเดี๋ยวพี่จะสอนวิธีการสมัครสมาชิกเป็นอย่างแรกเลยนะครับคุณดูคุณดูมาหน้าเว็บนี้เสร็จใช่ไหมคุณดูก็กดคำว่าสมัครสมาชิกตรงนี้เลยอืมอันนี้นะครับอันแรกก็คือชื่อผู้ใช้นะครับก็ใส่ชื่ออะไรก็ได้อันที่สองก็รหัสผ่านนะครับอันที่สามก็ใส่เหมือนที่สองนะครับเป็นยืนยันรหัสผ่านครับแล้วก็กดติ๊กตรงนี้เลยนะแล้วก็กดสมัครสมาชิกนะครับแล้วก็ถ้าใครที่แบบอยากแบบเร็วๆนะครับก็เข้าสู่ระบบด้วย Facebook นะอันนี้ง่ายสุดเลยแค่คลิกเดียวก็สมัครเสร็จละเออเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเออสมัครสมาชิกสักครู่นะครับเดี๋ยวพี่ตัดไปตอนที่พี่สมัครเสร็จเลยดีกว่าอืม ตอนนี้พี่ก็สมัครสมาชิกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพี่จะสอนวิธีการใช้โค้ดเงินฟรีๆเลยนะครับ มาก็เขาเติมเงินครับ อันแรกนะครับคือเติมเงินด้วยซองอังเปานะครับ ก็ง่ายๆครับแค่ เออไปสร้างซองอังเปามา แล้วก็ลิงก์ซองอังเปามาวางตรงนี้นะครับ ใครยังเติมไม่เป็นเขามีวิธีการดูนะครับ นี่นะวิธีการเติมอืมอันที่สองก็คือสแกนจ่ายทั่วไปเลยครับ เป็นธนาคารนะครับ ก็สแกนจ่ายแล้วก็เอาสลิปมาแปะไว้ตรงนี้แค่นี้เสร็จละอืมอันนี้ก็คือเติมด้วยโค้ดนะครับ อันที่พี่จะมาสอนเติมในวันนี้นะครับ ก็ใส่โค้ดนี้เข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะทิ้งโค้ดนี้นะครับ ไว้ใต้คลิปนะครับ ให้คุณดูนะครับ เอาโค้ดนี้นะครับ มาใส่เหมือนพี่ที่พี่สอนเลยนะ แล้วก็กดใช้โค้ดเลยครับ โค้ดมีจำนวนจำกัดนะครับคุณดู ใครที่แบบ เออไม่ได้ส่วนเอ้ย ใครที่แบบใส่ไม่ได้นี่คือแบบโค้ดหมดนะครับคุณดู เพราะว่ามันมีจำนวนจำกัดนะครับคุณดู อืม นี่นะ แล้วก็มาเลือกซื้อได้เลย นี่นะ ของก็มีให้คุณดูเลือกซื้อมากมายนะครับ อืม แต่ที่พี่ซื้อก็จะเป็นแบบตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนที่พี่ซื้อนะ เดี๋ยวก่อน ตัวที่พี่ซื้อมันอยู่ไหนวะ เป็นแมคคาซัสอ่ะ เออ มันเป็นตัวอะไรวะ มันมีปีกอ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว <laughs> พี่หาไม่เจอนึง เอ๊ะ มันหายไปไหนวะ กูเพิ่งซื้อไปเนี่ย โอ้ กูเป็นออทิสติก เออไม่ใช่ เนี่ยโลจิสติกเนี่ยกริฟฟินนะครับ เป็น เอ่อ สัตว์เลี้ยงนะครับ ตัวใหม่นะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะ rare พอสมควรนะครับ ก็ราคาประมาณนี้นะ ก็ใครอยากได้ก็ทำตามกติกาที่พี่ทิ้งไว้นะครับ อืม พี่ก็แจกฟรีนะคุณดู เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวใครอยากได้รหัสก็ทำตามกติกาแล้วก็ทัก ไอ จี มาเลยนะ เออ ก็มีแค่นี้แหละครับคุณดู เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับ คลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ อืม